เรือหางแดง
สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมทางช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ ครับพบกัน มื้อนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวชม นะครับ วัดภูทอกหรือว่าวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับ วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาในเขตของวัดภูทอกแล้วนะครับ วัดเจติยาคีรีมหาวิหารนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ วัดภูทอกนะครับ ขึ้นกับ อำเภอศรีวิไลนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมก็จะ ขับรถ เข้าไปจอดที่ลานจอดรถของ ภูทอกนะครับ ของวัดนะครับ หลัก กสิภาพี่น้องท่านผู้ชม เข้าไป
โอ้หลาย
เดินเที่ยวเลาะชม นะครับ ใน ศาลา คือเจดีย์นะครับ ในเขตวัดนะครับ นะครับ เมื่อนี้จะบ่ขึ้น จะบ่ขึ้นบันไดนะครับบ่จะขึ้นบันไดนะครับ เพราะว่าผมมาช่วงนี้ก็ สามบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับจะสี่โมงแล้วนะครับ เป็นช่วงแรงๆเย็นๆแล้วนะครับ ผมก็เลยจะบ่ขึ้น นะครับ จะบ่ขึ้นภูทอกนะครับ เพราะว่ามันแรงแล้วมัน มันจะค่ำนะครับ กว่าจะลงมา ก็จะพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เลาะชมนมัสการกราบ พระอยู่ตามศาลานะครับ ตาม เจดีย์นะครับ ข้างล่างนะครับอยู่วัดนะครับ ครับที่จะ ลังย่างมุ่งหน้าไปนี่ก็ผมจะไป
พาไปเบิ่งหม้อง
ที่ จุด ให้อาหารป่านะครับ อาหารป่าของวัดนะครับ ก็อยู่ สระน้ำนะครับสระน้ำใหญ่ นะครับ ภายในวัด ภูทอกเฮานะครับ ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งจุดให้อาหารป่านะครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ ตรง สระนะครับสระ
ว่า
ที่
สิสวยงามส่ำใดนะครับ
ให้อาหารปลานะครับ
นะครับ มาถึงแล้วนะครับ จะเป็นบันไดนะครับ บันได ลงไปนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวมาชม นะครับ ใน เป็นสถานที่เป็นจุดให้อาหารป่านะครับ ป่าหลากหลายนะครับ ป่าสวยงาม
บ่มีเหยื่อมัน
หลากหลายสีสันนะครับ น้ำกัดใสนะครับ น้ำใส จนเขียวล่ะครับ
โอ้
นะครับ เป็นบันไดลงมาอย่างดีเลยนะครับ
น้ำเขียวงามเนาะ
จุดสำหรับให้อาหารป่าครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ตัวใหญ่อะ
อาหารป่าอาหารเม็ดก็มีขายนะครับ
ตัวใหญ่มันงาม อืม
ภายในวัดก็มีนะครับ หรืออยู่หน้าวัดด้านนอกนะครับที่ผ่านมา
อันนี้มันขึ้นมากินมาได้นะมันอยู่เทิงๆเนาะ
ร้านค้าก็มี จุดขาย อาหารปลานะครับ เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวนำมา
<laughs> คืออยู่
ให้ปลากินนะครับ
มันละมาบ่มีความสามารถจะมาได้
มาให้อาหารปลานะครับ มีหลากหลายสีสันนะครับ
เก็บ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 ลงให้เก็บลงให้มันกิน
สีเหลืองนะครับ สีเหลืองทองสวยงามนะครับ สีแดงแดงก็ขาวก็มีนะครับ
อ่าโอ้ตัวนี้คือเหลืองงามใช่ไหม
สวยงามนะครับ ให้พี่น้อง
เหลืองงามแต่ตัวนี้ไหม
เบิ่งเอานะครับ ความสวยงามภายใน
ขันทอง
วัด ภูทอกนะครับ จุดนี้คือจุด ชมป่านะครับ ชมป่าให้อาหารป่านะครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็น เจดีย์นะครับ เจดีย์ นะครับ มีน้ำพุนะครับ
โอ้
ป่าก็มีแต่ตัวอ้วนนะครับ มีแต่ตัวอ้วนเลยนะครับ นักท่องเที่ยวมา ตลอดนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งกระพากัน นำอาหาร มา ให้ปลานะครับปลาก็ ก็เลยอ้วนนะครับ
อืม
ปลาจะนี่อ้วนนะครับ ตัวใหญ่อ้วนนะครับ
ตัวงามสีไหมโอ้สีแดงๆมันก็
สมบูรณ์นะครับ สีสันสวยงามนะครับ
งามแท้ โอ้ยตัวใหญ่งาม
นะครับ ผมมักสีเหลืองๆอยู่แล้วครับ
เสียงกระลิมกระลิมอยู่
สีเหลืองนี่โอ้สะดุดตานะครับ นี่นะครับปลาสีเหลืองทองเลยนะครับ
โอ้ทางนี้ทางตะเพียนล้วนเลย
ครับมาด้านทางนี้นะครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเออ
นักท่องเที่ยวกำลัง โยนวานอาหารลงให้ปลานะครับ
เบิ่งนะลูก โอ้ยเยอะเลยนู่น
แย่งกันกินอุตลุดเลยนะครับ
ว้ายเอาเอามาให้น้องวานหน่อย
ปลาตะเพียนนะครับส่วนหลายนะครับด้านนี้
ป้าระวังนะป้าวานมันหลายโอ้เบิ่งในมิแต่ป่าโตงามเนาะ
เป็นปลาตะเพียน นะครับ
มาแล้ว พากันมาแล้ว
สวยงามนะครับเจริญหูเจริญตานะครับสดชื่นนะครับเขามานี่นะครับ
จะโตอ้วนเนาะมาจอย
เย็นสบายนะครับ
อืม
อากาศนะครับ
โอ้เหลืองๆงาม
บรรยากาศก็ สดชื่นเย็นสบายนะครับ สวยงามนะครับ
เหลืองๆงาม
ตาใสเอ้ยอย่าอย่าไปใกล้
ใหญ่พร้อม
น้ำก็ใสนะครับน้ำใสใสจนเขียวนะครับ
ได้ลูก ลงวันนี้ละปลากินได้นี่
นะครับนี่เด็กๆก็มีความสุขนะครับ มาให้อาหารป่านะครับ
วานป่าผู้วานอาหารในป่า
เด็กๆนะครับ มากับผู้ปกครองนะครับ ดูแลกัน ใกล้ชิดนะครับ
อืมระวังไปน้ำมัน เม็ดอาหารเนี่ยล่ะ
บ่ปล่อยให้อยู่ผู้หนึ่งผู้เดียวนะครับ อันตรายนะครับ อาจตกน้ำนะครับ ผู้ปกครองก็ ดูแลใกล้ชิดนะครับ มากับผู้ใหญ่นะครับเด็กหน่อยนะครับบ่ให้มาคนเดียวนะครับ
ตกว่ะ
เพราะว่าในวัดของ
อืม
รักษายาก
ทางวัดก็มี
ตกไปมัน กินเด้ บ่กินแต่อาหารได้กินตกพร้อมเด้
น้ำนะครับมีหนองน้ำมีสระน้ำ จำนวนหลายนะครับหลายบ่อนะครับ แต่ละบ่อก็ ปลาก็จะหลายนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นตะเบิงนะครับ
อืม
เป็นตะเบิงตะชมนะครับ
บาทนี่เลยแย่งกันกินเลยบาทนี่
เชิญท่านผู้ชมพี่น้องมา
โอ้ยมันเมามันเลย
เที่ยวน้ำกันนะครับ วัด
สีขาวก็มีแต่โอ้สีขาวเลย
ภูทอกหรือวัด เจติยาคีรีมหาวิหารนะครับ อยู่ทางจังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอศรีวิไลนะครับ
สีเหลืองไปบ่เป็นเลย
ออกจากอำเภอศรีวิไลมา
สอนอาหารหลาย
ยี่สิบ กิโลนะครับ ถึงวัดภูทอกนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬนะครับ นะครับหลังจาก ไปเบิ่งชมจุดให้อาหารปลาแล้วผมก็จะพา
อืม
พี่น้อง ไปเบิ่งเข้าไปในศาลานะครับศาลามักแปดนะครับศาลามักแปดนะครับ ที่อยู่กลางน้ำนะครับก็ อยู่ใกล้กันนะครับจุดให้อาหารปลานะครับอยู่ติดๆกันนะครับ ย่างกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ นี่ครับศาลา ทางเขานะครับทางเขาศาลามัคคแปดนะครับ นะครับศาลามัคคแปดนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์มัคคแปดนะครับ ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะครับเพิ่นบ่ให้ใส่ รองเท้าเข้าไปนะครับ ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเท้าเปล่านะครับ เข้าไปภายใน พิพิธภัณฑ์หรือศาลานะครับ
อืม
สวยงามนะครับ
งามงาม
เลียนแบบใหม่นะครับเป็นปูนปั้นนะครับ
บรรยากาศ
นะครับสถาปัตย์ปูนปั้นนะครับสร้างเพิ่นเฮ็ดปูนปั้นเลียนแบบคล้ายๆไม้คล้ายๆหินนะครับ นะครับ ครับก็ย่างเข้ามา ในศาลานะครับเป็นศาลากลางน้ำนะครับ
อ้าวผู้นี้
อันนี้ก็
จะได้รับผู้นี้เนาะ
นะครับ ผู้เฝ้ามั้งครับเนี่ย ครับเข้ามาในกลางศาลานะครับ ของใหญ่ของโถงนะครับนี่นะครับ ก็มีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐาน ไว้หลายองค์นะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับเข้ามากราบไหว้ บูชานะครับขอพรนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานไว้นะครับภายใน ของโถงของใหญ่ของศาลามัคคแปดนะครับ กามากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่ชีวิตนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ นะครับต่างกับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่า เด็กน้อยผู้ใหญ่นะครับก็ เป็นสถานที่ กราบไหว้บูชานะครับทาง พุทธศาสนาของเฮานะครับ นะครับในเพดานนะครับสวยงามนะครับ เพิ่นก็ เลียนแบบคล้ายๆหินย้อยนะครับภายในถ้ำนะครับ เลียนแบบออกมามาจากหินย้อยนะครับ เฮ็ดสวยงามนะครับ ก็มีพัดลมนะครับเพื่อบ่ให้ ร้อนอบอ้าวนะครับ
มาจั่งใดก็ บ่เปิดบ่เบิ่งออกมาจั่งใดก็งามคือเก่า
หน้าร้อนก็เปิดพัดลมนะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่หนาวนะครับช่วงนี้นะครับ ตอนกลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับพฤศจิกายนแล้วนะครับแต่ก็ยัง ยังบ่หนาวนะครับยังร้อนอยู่นะครับ
อืมเข้ากล้องแล้วเข้ากล้องแล้ว
ครับกว้างขวางนะครับข้างในนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เดินชมแบบ สะดวกสบายเลยนะครับ
บ่เคยเงินบ่เคยเห็นเงิน
นี่ครับคนเมืองเบิงเลย
เงินเดือนสมัยโบราณ
นะครับ มีแต่แนวงามๆนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับมีเหรียญ
เงินสิบนี่
ตัวนี้เงินเหรียญ
เงินเก่าเงิน ที่หายากนะครับมันก็เอามา
เงินซุมนี้ สมัยนี้เนาะ
รวบรวมไว้
ซุมนี้แต่สมัยโบราณ
อืม
ใน ตู้กระจกตัวนี้นะครับตู้กระจกตัวนี้
ไปยังบริเวณรอบๆ
ไว้นักท่องเที่ยวได้ เบิ่งได้ชมกันนะครับ
บริเวณ
ครับจากนั้นผมก็
รอบๆ
ออกมาจากของโถงใหญ่นะครับของกลางนะครับ มายัง รอบๆบริเวณ ศาลานะครับ รอบๆนอกนะครับรอบนอก นะครับครับเป็นสถานองค์พระพุทธรูป เกจิอาจารย์ดังๆไว้ รอบๆเลยนะครับ รอบๆศาลาเลยนะครับ นี่ครับ รูปปั้นนะครับรูปรูปปั้นรูปเหมือนนะครับ ของบรรพบุรุษของ ราชวงศ์จักรีเฮากับมี
อืม รัชกาลที่เก้า
มีให้กันนะครับ
รัชกาลที่เก้า
อันนี้ก็จะเป็น องค์รอเก้านะครับ
นี่รัชกาลที่แปด
ว่าแต่อยู่หัวเฮานะครับรอเก้านะครับตัวนี้ก็รัชกาลที่แปดนะครับ
นี่รัชกาลที่ เจ็ด
ไปเรื่อยๆนะครับ
ที่แปดแล้วก็ที่เจ็ด นี่รัชกาลที่เจ็ด
ขึ้นไปใช้คุณบอก
อันนี้รัชกาลที่ หก การที่หก รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สอง นี่รัชกาลที่หนึ่งครับพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตัวนี้ อันนี้ พระเจ้าตากสินบ่ นี่พระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสิน อันนี้พระ พระนเรศวร พระนเรศวรมหาราช พระนเรศวร
ครับหลังจากนั้นนะครับ
ออกไปแบบนี้
ผมก็จะ เดินออกมา จาก
ไม่เกิดเป็น
พิพิธภัณฑ์มรรคแปดนะครับคือศาลานะครับ
มันเป็นโขด
กลางน้ำนะครับศาลามรรคแปดนะครับ
อืม สร้าง
จะเป็นหิน
ก็จะเดินออกมานะครับ
กำลังสร้างใหม่อีกกำลังออกฤทธิ์
จะพาพี่น้อง ไปเบิ่งสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์อีก
อืม
แห่งหนึ่งภายในวัด
เป็นก็เป็น
ภูทอกนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับ นะครับไปเบิ่งนำกันนะครับ
ย้อนแสงทางนี้ ย่างออก
งามนะครับสวยงามนะครับเลี้ยวไปทางใดก็มีแต่ แนวที่สวยงามๆนะครับสบายหูสบายตานะครับ พักเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับ นะครับในศาลามรรคแปดนะครับถ่ายจากไกลๆไปจากตะฟังไปนะครับ สวยงามนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ นะครับผมจะพาพี่น้อง มาที่ศาลาอีก แห่งหนึ่งอีกหลังหนึ่งนะครับ ศาลาตรงนี้จะเป็น ที่ นักท่องเที่ยวมักจะมานะครับมักจะมาขอพรนะครับ มาเสี่ยงพรเสี่ยงทาย นะครับ
เป็น
กับ
ต้อง
หินนะครับหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ หินศักดิ์สิทธิ์สามก้อนนี้นะครับนักท่องเที่ยว จะมากราบไหว้ขอพรนะครับยกหินเพื่อเสี่ยงทาย โชคชะตา ที่ตามที่ นักท่องเที่ยวได้ขอนะครับ เขาอธิษฐาน ขอพร เขาจะได้แบบ พรแบบใด ก็คิดนึกคิดอธิษฐานเอานะครับ แต่การทำการ ยกก้อนหินศักดิ์สิทธิ์เบิ่งนะครับว่าจะยกขึ้นดังที่ใจเขา คิดบ่นะครับ ยกขึ้นบ่นะครับ ในก้อนแรกผมก็ยกขึ้นเพียง ศีรษะเลยครับเพียงหัวเลยนะครับ มาก้อนที่สองนะครับก้อนสีดำเลยนะครับ ก้อนนี้จะหนักนะครับก้อนหนักแต่ก็ยังยกขึ้นนะครับ นะครับมีสามก้อนนะครับมีสามก้อน มาก่อนในสามก่อนใหญ่นะครับก่อน ครับก่อนนี้นักนะครับ นัก ที่สุดเลยในภายในสามก่อนนะครับคือก่อนนี้นักนะครับโอ้ผมยกขึ้นได้แค่หน้าอกนะครับ นะครับกลับมาลองกำลังกันเบิ้งนะครับ ลองกำลังกันเบิ้งพร้อมนะครับ นะครับเป็นว่าแต่ก่อนแต่เก่านะครับ ก็มีผู้ยกขึ้นได้ครับก่อนใหญ่ๆนะครับก่อนกลมๆนะครับ บางที่เล็กน้อยก็ยกขึ้นนะครับอธิษฐานนะครับ อธิษฐานขอพร ขอให้ยก ก้อนหินก้อนนี้ขึ้นถ้าใจอธิษฐาน อยากได้หยังอยากเฮ็ดหยังว่าสิสมความมุ่งมั่น ปรารถนาที่เราคิดไว้บ่ ถ้าจังไดก็ให้ ขอให้ยกก้อนหินขึ้น ถึงระดับนั้นระดับนี้นะครับระดับอกระดับ ไหล่หรือระดับหน้าผากระดับหัว ก็อธิษฐานไปนะครับถ้าเขายกขึ้นได้ก็แสดงว่านะครับ
มือมือเด้
พรนั่นสม มุ่งมั่นปรารถนานะครับพรที่เขาขอนั่นนะครับ เป็นว่าแต่ก่อนก็มีคนยกขึ้นนะครับเป็นผู้หญิงก็ยกขึ้นนะครับ เป็นเด็กน้อยก็ยังยกขึ้นนะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับก้อนหินสามก้อนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจะมากราบไหว้บูชานะครับ ขอพรยกหินกันนะครับจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพาพี่น้อง ออกจากจุดนี้นะครับ จะพา มาไหว้
รองเท้า
องค์ พระอาจารย์จวนนะครับบนเจดีย์นะครับ บนเจดีย์ นะครับของ พระอาจารย์จวนนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับค่อยขึ้นไปนะครับ เจดีย์ ตั้งตระหง่านสวยงามนะครับ ของภูทอกนะครับ
อ้าว มาก่อนมาก่อนเลยลงละ
นี่คือจุดสำคัญนะครับ
ลงเมื่อละตัวนี้
จุดสำคัญให้ไหลสำคัญของ วัด ภูทอกหรือวัดเจติยาคีรีมหาวิหารนะครับ
อืม เล็กน้อยไข่หลายเนาะส่วนนี้เนาะ
นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ จากใกล้จากไกลนะครับ
อืม ร้าน
ก็เดินทางหลั่งไหลเข้ามานะครับ
ร้านอยู่บ้านก็หังแค่นี้มื้อนี้ แล่นเล่นอยู่
ยังวัดภูทอกของจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อืม
อยู่ในเขต ปกครองของอำเภอศรีวิไลนะครับ ขึ้นต่อกับจังหวัดบึงกาฬนะครับ ห่างจาก ตัวอำเภอศรีวิไล ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับตั้งอยู่บ้านหน้าคำแค้นนะครับตำบลหน้าแสงนะครับ
มาท่านนี่เห็น วิวภูทอก
อำเภอศรีวิไลจังหวัด จังหวัดบึงกาฬ นะครับ นะครับมองไปข้างล่างนะครับยืนอยู่บนลานเจดีย์นะครับ ภาพวิวสวยงามนะครับ นะครับ ผมจะพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ
เพราะว่าคันบอกกัน
เข้าไป
เขาปั่นมามวนไปยังไงมัน
กราบ นมัสการ องค์รูปเหมือนของพระอาจารย์จวนนะครับ พระอาจารย์จวนผู้ที่มาบุกเบิก
กราบไหว้พระอาจารย์จวน
ก่อตั้ง วัดภูทอกตรงนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์จวนนะครับ ผู้มา เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ก่อตั้ง วัดภูทอกแห่งนี้นะครับ ส่วนประวัติผมก็บ่ บ่รู้บ่ค่อยรู้นะครับ ก็รู้แต่แค่ว่าเพิ่นเป็นผู้มา ก่อตั้งวัดนะครับเป็นผู้มาตั้งวัดนะครับ มากราบนะครับมากราบนมัสการ พระอาจารย์จวนนะครับก่อนจะเดินทางกลับบ้านนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับถามมาถึงก็ส่วนมากเพิ่นก็ นิยมขึ้นมา กราบพระอาจารย์จวนบนเจดีย์แล้วค่อยไปเที่ยวนะครับและหลังจากนั้นลงมาจากไปเที่ยวก็ มากราบลาพระอาจารย์จวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ เดินทาง กลับนะครับเดินทางกลับ เดินทาง จะได้ปลอดภัยนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับผมกับพาพี่น้องท่านผู้ชม มาชมวัดภูทอกนะครับ ก็บ่ได้ขึ้นไป เทิงบันไดเทิงภูทอกนะครับก็ เลาะชมกราบ พระอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตามเจดีย์นะครับศาลานะครับให้อาหารป่านะครับคลิปนี้ก็ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ